ยกสุภัททปริพาชก พระบทตอนแก่จาบจ้วงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จาบจ้วงหลักธรรมหลักวินัย ใช้เงินใช้ทองไปเลย อยากจับอยากจ่ายใช้เงินใช้ทองไปเลย อยากขุดดินดาหญ้าก็ขุดดินดาหญ้าไปเลย อยากกินข้าวทุกเวลาก็กินข้าวไปเลย ทำนองนั้นแหละ นี่ก็คือสุภัททปริพาชก ที่จาบจ้วงหลักธรรมหลักวินัย ถ้าทุกวันนี้ก็คงจะไปหมดนั่นแหละอยากใช้โทรศัพท์โทรศัพท์ก็เอาไปเลย อยากไปกราบฤาษีก็จะกราบ นั่น อยากจะไปกราบพญานาคก็จะไปกราบอยากจะเทศแหล่เทศเสียงก็จะเทศ อยากจะไปเล่นบั้งไฟก็จะเล่นอยากจะขับรถเล่นก็จะไป อยากจะทำเครื่องรางของขลังขายก็จะทำมีอะไรไหม คงจะเป็นอย่างนี้นะยกถ้าว่า สมัยนั้นมีแบบนี้ พระกลุ่มนี้ก็คงจะใช้วาจาที่ส่อเสียดเร็วเลวทรามแบบนี้แหละ ท่านทนได้หรือท่านวิเชียร พ่อเรานะท่านวิเชียร ศาสดาเรานะท่านเป็นพ่อเป็นแม่เป็นศาสดาเป็นครูบาอาจารย์คือพระพุทธเจ้า ท่านเป็นลูกที่ดีหรือเป็นลูกที่เลวอ้าวมาพิจารณาตัวนั้นลูกที่ดีเมื่อเขาจาบจ้วง ผู้เป็นพ่อเรา ทางภายในเรามีความรู้สึกยังไงเพิกเฉยได้ไหม เขาด่าพ่อเราเรามีความเราเพิกเฉยได้ไหมเขาฆ่าพ่อเราเราเพิกเฉยได้ไหม ผมจะถามท่านวิเชียร ไม่เห็นว่าสังฆังสรณังกัจฉามิเพิกเฉย ทำสังฆนาต่อกันมาต่อกันมากี่ครั้งล่ะ เห็นไหม ทุกวันนี้เนี่ย พระอะไรล่ะ ท่านพิจารณาดูที่พระอะไร ที่พากันทำลายพระพุทธเจ้า ตัวเองถูกอย่างนั้นเหรอตัวเองเป็นศาสดาเองงั้นเหรอ ถึงกล้าพูดกล้าประมาทหลักธรรมหลักวินัย